วันนี้มีอาสาสาวสวยมาอาบน้ำให้ เนื่องจากเธอใจดีมาก เห็นว่าฉันเหม็นโสโครกอย่างมาก เธอเลยจับฉันมาอาบน้ำ ทั้งสวยและใจดี ดูเธอเอาแล้วกัน หวีผมให้ด้วย
ฉันก็เหมือนกันเพื่อน เธอจับฉันมาอาบน้ำอยู่ทางนี้เป็นไงสบายตัวไหมทางนั้น ว้าวหวีผมให้ด้วย สบายตัวจังเลย สงสัยเราจะเหม็นสุดๆแล้วพวก ได้มาอาบน้ำวันนี้สบายใจสดชื่นจังเลย เสร็จแล้วก็มาเป่าผมหวีผมให้ว้านฟินจังเลย
ฉันก็เหมือนกันมีอาสาสาวสวยมาอาบน้ำให้ เธอเห็นฉันนอนอยู่ข้างถนนเกาๆขูดๆคันๆ เธอใจดีมากเลย อาสาพาฉันมาที่บ้านแล้วก็มาอาบน้ำให้ เสร็จแล้วก็เป่าผมอย่างแห้ง แล้วก็มาหวีผมให้เนี่ย สุดยอดฟินจังเลย เปิดแอร์เย็นด้วย ว้าว สวยใจดีสดชื่นจังเลย หลังจากที่ฉันอาบน้ำเสร็จ ก็ต้องมาเล่นกับเด็กๆสองคนนี้ สาวๆนี่ทำไมไม่อาบน้ำกันจังเด็กน้อยเนี่ย อาบน้ำให้แต่ฉัน แต่ลูกตัวเองไม่อาบน้ำให้ สุดยอดเลย
วันนี้ออกมาหาอาหารกินกับพวกเพื่อนๆ เดินมาครึ่งวันแล้วยังไม่มีอะไรเลยรู้สึกหิวมากเลยตอนนี้ตาลายมากเลย แถวๆนี้มีอะไรให้กินบ้างไหมวะเนี่ย เอ้ยพวกเป็นไงสองตัวเป็นไง กินอะไรกันวะ กินใบไม้แห้งเหรอ
สงสัยจะเป็นทีเด็ดพวก แบ่งกันกินแบ่งกันกิน ตรงนี้แหละตรงนี้แหละลาภปากพวกเรา
ไอ้ไม่รู้จะเอามาปากมาเบียดทำไมไม่ไหวเลย ไอ้กลัวแต่ไม่ได้กินไอ้นี่กินเร็วจิบหายเลย
เรื่องกินต้องไว
มีน้อยกินน้อย มีมากก็กินมาก แต่เราต้องแบ่งปันกันนะพวก ไหน ขอดูชัดๆให้เต็มตาหน่อยสิ ไอ้กระต่ายสองตัวนี่มันกินอะไรวะ ขโมยกินอะไรของใครวะน่ะดูดิ เอ๊ะกินอะไรกันวะ ไม่มีใครเห็นมันใช่ไหมไอ้สองตัวเนี่ย เฮ้ย มีคนเห็นไหมกระต่ายสองตัวขโมยกินอะไรไม่รู้ ไม่มีใครเห็น ไอ้เจ้าของนี่ก็นั่งอยู่เนี่ย นั่งหลับได้ยังไงวะเนี่ยนิ่งมากเลย อาบน้ำเพิ่งเสร็จว่าจะออกไปเที่ยวชิวๆข้างนอกสักหน่อย อยากรู้จังเลยว่าใครมาขโมยเจลเซ็ตผมฉันไปวะเนี่ย ไม่มีเจลเซ็ตผมดูสิไม่หล่อเลย วันนี้มันรอเพื่อนอีกตัวหนึ่งกำลังอาบน้ำเราจะไปออกงานกัน
ทำไมนานจังเลยวะ
ว้ายหนาวจังเลยว้ายหนาวจังเลยอ้ายหนาวมากเลยอ้ายหนาวมากเลยเอ้ยเพื่อนมารอนานแล้วอาบเร็วๆหน่อยเจ๊ว่ะหนาวมากเลยว้ายนี่เป็นการอาบน้ำในรอบ10 ปีแล้วนะว้าย
ไอ้สองแม่ลูกข้างหลังนั้นมันจะกินอะไรกันนักหนาวะ ไม่เห็นพักผ่อนเลย
ฉันเมื่อยขามากเลยดูฉันสิเนี่ย เหนื่อยก็ต้องนอนพัก ไม่ใช่ว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่แบบไม่พักเลยไอ้สองตัวข้างหลัง
นอนพักผ่อนกัน
ที่นอนนุ่มๆสบายสบายสบายจังเลย ที่นอนนุ่มๆแต่มีแต่กลิ่นเยี่ยวเด็กเซ็งมากเลยอ๋อสวดทรงเจนี่มันบิ๊กบึ้มจังเลยนะเจลดหุ่นบ้างนะไอ้ไหนมีอะไรให้กินบ้างอยู่ในมือของกินแล้วมาชิมชิมหน่อยดิอะไรจังเลย ติดคอแล้วจ้า
ฉันเห็นน้องดำเล็งอยู่นี่เซลฟี่จะ3 ชั่วโมงแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จวะ
ได้ไหมได้ไหมฉันหล่อหรือยังได้ไหมถ่ายไปเมื่อกี้ได้ไหมน้องดำได้ไหมให้พี่ดูหน่อยสิน้องดำ อะไรของน้องดำวะถามดูรูป ไม่ใช่บอกให้มารูปถามดูรูปในโทรศัพท์มาเมื่อกี้ถ่ายได้ไหมฉันหล่อไหมไม่ได้ให้มารูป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 คำคำอะไรนั่นนะ ไอตัวข้างนอกมันเป็นอะไรของมันวะวิ่งไปวิ่งมาเหมือนปวดท้องขี้ฮะพวกเป็นอะไรข้างนอกเป็นอะไรจะเข้าไหมบ้างจะเข้ามาบ้านไหมฮะฮะ เข้าหรือเปล่าไม่เข้าจะปิดประตูแล้วนะไปที่ไหนวะวิ่งไปไหนวะเมื่อกี้ หากินอย่างเดียวไอตัวนั้นเนี่ย ว้ายฉันนี่มันก็คันจังเลย คันมากเลยน้ำไม่ได้อาบหลายวันละเอ้ยเข้าบ้านได้พวก
รู้สึกหิวมากเลยแถวนี้มีอะไรกินไหม
อาหารของกินก็ไม่เหลือใครมาขโมยกินบ้างคันขาไว้ ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันละอาหารก็หมดน้ำก็ไม่มี กินอะไรดีว่ามีแต่กินขี้กินเยี่ยวอะไรไม่รู้ของใครอ่ะเอ้ยอ๋อนี่มันบ้านฉันเองกินขี้กินเยี่ยวฉันเอง ไอ้สกปรกโสโครกจังเลยฉันเนี่ย ไอ้ไม่มีของกินหิวโว้ย
วันนี้มาหาคุณหมอมาตรวจร่างกายสักหน่อยหมอสวยมากเลย สวยมากเลยนะหมอสวยมากเลยเอาตรวจตรวจเลยหมอเอาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว จี้จี้เข้าไป เป็นไงหัวใจเสียงหัวใจเป็นไงมันดังตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับใช่ไหม ฮะ เป็นไง อะไรเลยหมอ เอาตรวจเอาจิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปเอาจิ้มข้างบนนะอย่าจิ้มลงไปข้างล่างนะ โอเค เป็นยังไง หัวใจปกติดีไหม ได้ยินเสียงอะไรไหม ดังโครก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 ใช่ไหมเสียงขี้กระเตือกมั้งหมอ เป็นโรคอะไรโรคหัวใจเหรอหัวใจไม่หยุดเต้นนะเพราะเจอหน้าหมอนี่แหละ จะจิ้มอีกนานไม่เป็นเรื่องโมโหนะหมอ8 ชั่วโมงแล้วเนี่ยจิ้มอยู่เนี่ยสวยเฉยๆเนี่ยทำงานช้ามากเลย ฮะเป็นยังไงได้ยินเสียงอะไรไหม จับยกไปยกมาแล้วก็จิ้มจิ้มแล้วก็จิ้มอีกจิ้มแล้วก็จิ้มอีกจิ้มอยู่ที่เดิมเนี่ย เป็นยังไงรอคำตอบอยู่ อะไรของหมอวะเนี่ย เอ๊ะเป็นไงหมอฮะคำตอบคืออะไรยังไงจิ้มจิ้มแล้วก็ลูบจิ้มจิ้มแล้วก็ลูบไม่มีคำตอบสงสัยไม่ได้จบหมอมามั้งเนี่ยสงสัย เป็นหมอปลอมใช่ไหมคนสวย